กกินโอ้มีครบนาารเนาะหันเนาะปิ้งปป้าิงไกท่ทอดปลาเด็ก<า>จะปิ้งเองบ่ปิ้งปตากับปิ้งไก่ทอดปลาเด็กเลยข้างอีลีอะไรงับลิบสาวไอเชียอยากให้ยังกินเนี่อันนี้ต่ำมากมั้งอะไรตัง้งเสร็จเด้อโอ้คนงามต่ำนี่เสร็จอยู่แล้วอะไรเนี่ย คือจะตามผูบาวกินายคนเนาะโอ้แซดอีกแล้วเมือนเนี่ยสาวสวยเห็ดมันแซดเลรอนี่ยบ่ใส่ปใส่ประแดงนำบ่อน,นอกซาคนงามในี่ตามแซดบิดคนงามฮหาหา่าฮ่าเนี่ยนี่บืุอเนี่ยน้าคือเป็นเค้กนะเนีนาเพืนเนี่ยหาหาค,ค,นะคือล,ลาเกาหลีเอง กุ้บปูนปาก็ไม่ได้อีกแล้วมือไหนอะเบียซอกเลยเขาได้กินแม่นบ่หัานกระปุนแจลคิงสี่ไข่ใหญ่แม่นบ่หัานกระปุลเจลคิงใหญ่สี่ไข่บ่เลยตั้งอยู่บ้านโซ่สี่แม่นบ่อันนี้ก็เป็นน้ำประเด็ดสูตรแม่ใจใช่แม่นบ่ตาเห็ดเองบ่หรอตาเห็ดอ่าตาใจเห็ดตาเห็ด

ที่มือตัวเองกันขั้นตอนเสกับเสบครับโบสบกับบเสเจไหนแสบแสบเนาะสวยตำให้กิน้อมข้าวเนียวห้่อแอบนึงไมแซบน่เซอีตีให้กินเลยโอ้มีครบเนาะฮนเนาะ ปิป้งไก่ทอดปลาเด็กจะปิ้งเองบ่แม like ่โอ้หลงซาคนสวยได้สนใจมาล้ทานเพิ่นเลยสับแสบล้อไ่นอนเลขลายขาลข้าปอดปลาด้เลขางอีลี โอ oh, oh, uh, mm ้ส hmm. mm ีส hmm. um, uh ันอลังการงานสางเลยเปื่อเสบเนาะปีกไก่ทาบเด็กไอ้แก่น้องใหม่ก็มิวว่ะฮะม่กงม่งเนี่ยหาร์ดสเนาะปีกป้ายังยังนะนี่ อันนี้สุดข้าวปุ้นเจา้าขิงอีเล็กเสียมก็มาแ,แก่งน้ำไม่อีเล็กแก่งน้ำไม่แตงมักคุงโอ้แตงมักคุงคับอะไรเน,นาะชิกเนเจอร์ของฮันก็ม่ปิ้งไก่ท้าประเด็กเลยมาแล้วชิ้นสัน้นแต่เลื่ยงเนาะแต่เสียมเนาะโอ้นี่ยังแน่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสุดพันป่าบ่อันนี้แตงมะฮูอันนี้แก่งน้ำไม้หรอกล็อกซีนล็กโยแล้วก็มี ol, มเคียบมีข้าวปุ้นแล้วก็หัวไก่เนาะว่าอะไรอยากได้เนี่ย กินเลตีว่กินยได้รนี่ยวกินเลตี้อะไรสะไปอี่านี่จะเป็นเพ็ดขิงบ่หอมาปดิม่ะมาพี่น้องมะมือนีน้อกซาคนสอยเห็นกับเป็นหัวสุดเซะบญปากบําไอีกแล้วมือนี่ เนี่ยคอปุงยังอันนี้ปุขบุก็บ่กูเคยกินเอได้กปุ้นแทสเคยกินแต่กะปุ้นบาทก็เอ็งปยังกะปุดีนะบ่กะปุ้นอะไเะุนกะทิวะแม่แม่แต่กระปเด้อเดี๋ยวเดียนกซ่ากนซวยเป็นจัดเมนูเต็มอลังการยาสาย ตาบุงก็ต้อคูก็ปนีิงไก่เยนเหือลองสีก็ปุ่งขึ้บนแสบเนาะเอาไปได้มืออ่อนปุ่งหกินมย่ากี้มันอเืด่อนาก็ใช้ปุ่งเต็มสวยกันเ củ mướp đẹp vậy nào, củ mướp đẹp khởi lại nhá, đẹp, kéo nhá, kéo mua nữa, gì đấy, mưa

แม่ปูแม่ของเจ้าเสิกบดิัทไไม่จะไม่ไก่ที่นี่ดีไหมไก่โอ้สีสันเายนะเ้ยกุนแจวชิงคนนี้หัก่เนี่ยเนีนะฮะหัวไก่้กเอีบ mì khô tuyệt vời đấy, ăn bớt bao nhiêu bả này, ăn bẹp bẹp bả này, ăn chào, phung mấy, ăn không mấy, sao vẫn phung mà แซ่บจะบอกินปลาเนี่ยนี่น้านึงแซ่บบอกไม่แซ่บไปจังเลยร้านดีเ้ทาจะเอ้กินไปหน่อโอ้ปีกไก่ไม่แ่บเนาะฮะม่แ่บอ่ะแ่บแเนาะ ทั้งหมดเสีบอดกินเ <laughs> สียบลานตัวเส้นบ<ม>ู้งซีตำหงก่อนใ<อ>ส่ตะเก<อ>ียบมาดินช่ไหนั่งคนงานนองใส่ตะเกียบไหมใส่ตะเกียบ เลิดได้แดดได้เบิดที่จะพุดงไข่ล้อยนี่กิ้มเลิดเลยขับไปนีความ้า่น

Hmm. Okay, thank you. Huh? ก็จะกินแข่งกันใช่ไหมครอ๋อคือทาดิโอ้สีแฉ่บกินกับตนวงามแฉ่บอืม

แกน้ำม <icana> ันกระเจี๊ยบแกนแกน้ำมันหันน่ะหันเพื่อจะเด็ดๆถึงแล้วเด็ดสุดๆโคบดนะหันที่แกน้ำมันท่านกินน้ำหวาน

แดงเราไหมพี่น้องอยกกินไหมนนสิกิรลดได้น <c oughs> ี่เสบบดว่ะคอยบดอยู่ไหนกูเสบอีรีเพียงน่อยเลยเอาไรชีดมาตลอดนนะ đi tay À, ok đó. Bye-bye. À, Bye-bye.